จากมหาปรัชญาปารมีโตประเทศมีบันทึกไว้ว่า พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์เดินบิณฑบาตในเมืองไวสาลี พระอานนท์มองเห็นสตรีนางหนึ่ง ยากจนข้นแค้นเป็นที่น่าสงสารยิ่ง พระอานนท์ทูลขอให้พระพุทธองค์ไปโปรดนาง แต่พระพุทธองค์ตรัสว่าเรากับนางไม่มีเหตุปัจจัยผูกพันกัน ดังนั้นนางจะไม่ศรัทธาเรา และเราก็ไม่สามารถที่จะโปรดนางได้ พระอานนท์จึงรบเร้าอยู่ถึงสามครั้ง พระพุทธเจ้าจึงดำเนินไปหานาง เมื่อยืนต่อหน้านาง สตรีนางนั้นก็กลับหันหลัง ไม่สนใจพระพุทธองค์ ไม่ว่าพระองค์จะเดินไปต่อหน้านางกี่ครั้ง นางก็จะหันหลังให้กับพระองค์ทุกครั้ง แม้พระพุทธองค์จะใช้ฤทธิ์ให้พระกายปรากฏขึ้นทั้งสี่ทิศพร้อมกัน สตรีนางนั้นก็ปิดตาเสีย ไม่มอง ไม่สนใจพระองค์ พระอานนท์จึงได้ประจักษ์ถึงคำพูดของพระพุทธเจ้าที่ว่า หากไร้วาสนาไร้ปัจจัยผูกพันต่อกัน ก็ไม่สามารถที่จะโปรดกันได้ แม้กับพระพุทธเจ้าเองก็ไม่มีข้อยกเว้น ฉะนั้นผู้ที่มีวาสนาต่อกันเท่านั้น จึงจะผูกพันกัน นี่แหละค่ะ จึงเป็นคำตอบว่าทำไมบางคนจึงได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ชี้ชวนแนะนำกันไปทำความดี ชักชวนทำบุญได้โดยง่าย แต่กับอีกคนชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไป สอนกล่าวตักเตือนอะไรดีๆ เขาก็ไม่ฟัง แม้จะทำดีกับเขาขนาดไหน เขาก็ไม่มีวันดีตอบ กลับคิดว่าเราประสงค์ร้าย ไม่เห็นความหวังดีของเรา แต่ไม่ต้องกังวลเดือดร้อนใจไปนะคะ เราต้องวางจิตให้เป็นอุเบกขา เพราะทุกคนมีบุพกรรมของตนเอง ต้องเคยมีเหตุปัจจัยที่เป็นกุศลต่อกัน ถึงจะได้เป็นกัลยาณมิตรกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็มีสิ่งที่พระพุทธองค์ทำไม่ได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายไทม์ คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ